สะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญาสะอุจโย อิติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้น้อมนำเอารสพระธรรม น้ำพระวาจาแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการสั่งสมบุญ ว่าเป็นนำมาซึ่งความสุข ยกขึ้นแสดงเพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี และเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในส่วนของธรรมสวนามัย คือบุญที่ได้สำเร็จจากการฟังธรรม ในการที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สละจิตอันมีค่าเวลาอันมีคุณตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน เพื่อมาร่วมกัน ในการนมัสการพระธาตุศิลามงคลในวันนี้ และในวันนี้อาตมาภาพ ได้รับหน้าที่เป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนา จึงได้ยกพระบาลีขึ้นเป็นอิเถปบทเบื้องต้นนั้นว่า สุโขปุญญาสะอุจโย ความว่าการสั่งสมบุญนั้นนำความสุขมาให้ ส่วนว่าการสั่งสมบุญนั้นเราจะสั่งสมด้วยลักษณะเช่นไร และเมื่อสั่งสมไปแล้วมันจะเกิดความสุขแก่เราได้เช่นไรและขนาดไหน ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับตรับฟังกว่าจะยุติด้วยเวลาอันสมควร ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ก็ขอแก้ข่าวสักนิดนึง อันเพิ่นว่าคอยตั้งใจมาเทศ อันนั้นแก้ข่าวอันนั้นแหละ อันที่จริงแล้วบ่แม่น คอยตั้งใจมากราบย่าพอเพิ่น บาดว่ามีงานบวชอยู่กาฬสินธุ์ลูกศิษย์เพิ่นบวช แต่ว่ามากราบเพิ่นแล้วก็สิได้เมื่อ กราบเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่า เอาบัดนี้แหละเทศ ข่อยก็ว่าอัญญาพอข่อยมีงานบวชเด็กก็ด้อยลูกศิษย์ เฮาบ่แม่นอุปัชฌาย์เฮาบ่ไปบ่เป็นหยังดอกน้อย จบข่าว ก็ตั้งแต่ฮู้ว่าได้เทศนี่ ก็ภาวนาคาถาเพิ่นตลอด ดีนะ ที่เป็นคาถาเพิ่นได้นี่ เจ้าระวังฟังข่อยเทศเจ้าก็ภาวนาไปนำดีนะ ทักเป็นหยังเกิดขึ้นจะ ดีนะ บัดว่าคือข่อยภาวนาคาถาตลอด ข่อยบ่เคยร่วมกิจกรรมจังซี่เด้ ข่อยก็ภาวนาว่า โอ้พระเจ้าสิให้สิเทศโดนปานใดน้อ มาถามอาจารย์โต้งเทศโดนบ่อาจารย์ เดี๋ยวก็ฮู้เองแหละเพิ่นว่า ดีเนาะ วัดไปถามกับเจ้า อันผมต้องให้ศีลแปดบ่ครับอันตะกี้ให้ถือว่าจักศีลแปดนะ ทองตั้งแต่เป็นเณร บ่เคยได้ให้ผู้ใดเลยล่ะ อยู่กรุงเทพพระเจ้าก็มาขอหาขอหนึ่งข่อยก็ให้หาคอหาคอตลอด จนข่อยสิหมดอยู่แล้ว แต่ว่ากรุงเทพนี่พระเจ้า บ่ได้เป็นน้ำเฮาได้ไม่ออกเพิ่นฉลาดหน่อยก็เจ้าอยู่ บัดมาถวายสังฆทาน แต่ว่าเอาละโยม อันก่อนที่ถวายสังฆทาน เราก็ว่านะโมสามครั้ง ว่าเป็นมะโยมนะโม เป็นเจ้าค่ะอ่ะว่านะโมสามครั้ง นะโม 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 เบิดคำสิเว้า ก็ได้แต่ภาวนาเนาะ ดีนะ แต่เฮานี่ม่วนม่วนก็มักฟังไม่ออกเราเว้าจังซี่ เพราะนั้นก็เลยนั่นแหละเพิ่นว่าอันบ่ต้องดอกครับถามพระจักผู้ใดล่ะแหละจำบ่ได้ บ่ต้องดอกครับอาจารย์มหาเดี๋ยวพระเจ้าสิให้เองดอกครับ ศีลแปดนั่น ข่อยก็ขึ้นธรรมาสน์ด้วยความองอาจ ขึ้นมาแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะรับศีลแปดด้วยนะครับ ถือว่าไม่ออกตะกี้ให้ศีลแปดนี่ หรือเจ้ากับพระจักคือกันบ่เคยรับ ถูกอยู่บ่ ถืออยู่ บัดที่นี่ ต่อมาอีกเด้ข่อยนี่มักเครียด ข่อยเครียดให้ผู้ที่มันเป็นหยังล่ะข่อยก็เป็นลูกพ่อข่อยเนาะเขาบ่มักอีหยังที่มันพิธีรีตองหลายหลาย
จะคนนะ
ข่อยเคยไปเทศน์ที่วัดพระแก้ว
สองสาม
พระเจ้านิมนต์ไป
ถ่ายรูปมันเลาะ
ไปฟังกับนางจังหุ่นยนต์ ข่อยบ่มักอีหลีไม่ออก ก็ว่านิสัยเฮามันเป็นคนจริงๆเนาะมักม่วนมักหัว ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดให้งานเพิ่นเสียดอกว่า แต่เอาละ ยาพอเพิ่นบ่ได้ใส่ผู้ใดเนาะเพิ่นมีลูกหลาย ลูกฆราวาสเพิ่นก็มีหลาย บัดลูกมหาก็มีเพิ่นให้กำลังใจได้ต่อเทศนี่บาดขึ้นมาเพิ่นว่า ก็เป็นมหาประโยคตีประโยคลาประเทศก็ได้กระโดดลงน้ำโขงโลด กำลังใจ แต่ก็โอเค เห็นบรรยากาศอันนี้แล้วก็ ต้องบอกว่าอันที่จริงนี่ มาเห็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจว่า ตราบใดที่เรายังมีพระศาสนานี้ จะรักษาได้ด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ตราบใดที่เราท่านทั้งหลาย ยังทำหน้าที่ของกันและกันอยู่ ตราบนั้นศาสนาก็ยังอยู่ได้ ศาสนาก็ต้องพึ่งพาอาศัยเราท่านทั้งหลาย ในขณะนี้อย่างที่เกริ่นในเบื้องต้นว่ามันต้องสละจิตอันมีค่าเวลาอันมีคุณ แล้วมันก็ต้องตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านด้วย แม้กระทั่งฝ่ายพระนั้น ท่านก็มาจากต่างที่ต่างแดนจากต่างจังหวัด ก็ด้วยมุ่งหวังว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นต้นศีลต้นธรรมนำพวกเรานั้นเข้าสู่การ สั่งสมบุญ เพราะนั้น การที่ท่านว่าทำไมเราต้องมาสั่งสมบุญ เพราะว่าสิ่งที่มันยากที่สุดในโลกใบนี้นั้นมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน ประการแรกคือกิจโสมนุสสปฏิลาโภ การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นก็เป็นเรื่องยาก ต่อมาท่านว่ากิจขังมัจจานังชีวิตัง ชีวิตหรือว่าการเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายนั้นก็เป็นเรื่องยาก ประการที่สามกิจฉังสัทธัมมสวนัง การได้ฟังพระสัทธรรมนั้นก็เป็นเรื่องยาก ข้อที่สี่กิจโสพุทธานุปาโทคือการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นเรื่องยาก เพราะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรมันจะมาก่อนกัน เราจึงต้องทำตัวเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ไม่ประมาทในทานศีลภาวนา แต่อันที่จริงแล้วมันก็ต้องเป็นมัชฌิมาด้วย ไม่ใช่ว่าเคร่งเครียดจนเกินไป และก็ไม่ใช่ว่าหย่อนยาน จนเป็นเรื่องของความมักง่ายไป เมื่อเราตั้งตัวเป็นผู้ไม่ประมาทอย่างนี้เราสั่งสมในทานศีลภาวนาอย่างนี้ ท่านเรียกว่ามีพระบาลีรองรับไว้ว่า จิตเตอสังกิเลเถสุคติปาติกังขา เมื่อเรารักษาจิตของเราให้สมบูรณ์อย่างนี้ สุคติก็มีอันหวังได้ แต่การที่เราจะสะสมบุญนั้นเราสะสมด้วยอีก3ทางด้วยกัน คือหนึ่งทางกายทางวาจาและก็ทางด้านจิตใจ เราสะสมทางร่างกาย อย่างเช่นในวันนี้เรามาอ่อนน้อมถ่อมตนเราเอาร่างกายซึ่งท่านถือได้ว่าเกิดได้โดยยากนี้ เราเอาร่างกายนี้มาน้อมนมัสการพระธาตุเราเอาร่างกายนี้ซึ่ง มารับศีล เราก็มาแต่งเป็นชุดเครื่องแบบให้มันดูดี เพื่อจะได้เป็นศักดิ์เป็นสีของเรา การสะสมบุญทางด้านร่างกายนั้น หรือว่าทางด้าน วาจาจิตใจนั้นก็ต้องเริ่มต้นที่องค์ของศีล อย่างเช่นที่ท่านทั้งหลายได้รับไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพากันรักษา สร้างบุญนี้ให้ได้ให้เกิดแก่กายของเรา การที่ กายของเรานั้นก็ระลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณ ทำสิ่งใดก็น้อมถวายบูชาพระรัตนตรัยการกราบลงแต่ละครั้ง ก็กราบให้สะเทือนไปสามแดนโลกธาตุเรากราบเพื่อบูชาพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ แต่การปฏิบัติของพวกเรานั้น อันนี้จะเล่าที่อาตมาได้ฝึกมา อันที่จริงนี่ ตอนเจอหลวงปู่ครั้งแรก ท่านก็สอนให้เราสละเลย อาตมามาจากกรุงเทพไม่รู้จักท่าน แต่บังเอิญว่าเรานี่เป็นคนชอบวัตถุมงคล ก็มีคนเขาลงโฆษณา ว่าหลวงปู่ท่านปลุกเสก เราก็ไม่รู้จักว่าท่านเป็นใคร แต่ว่าเราชอบวัตถุมงคล เราก็เลยไปบูชา บูชาเสร็จเขาก็ให้ รูปถ่ายหลวงปู่มาอันหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่า อันนี้หลวงปู่สั่งให้ถวาย เรานึกในใจนะมันโม้มากนะหลวงปู่อยู่สกลนครมันอยู่กรุงเทพบอกว่าหลวงปู่ให้ถวาย แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็รับเอาไป เสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าปีนั้นอาตมาจะต้องสอนนักเรียน19รูป ซึ่งในวัดเนี่ยถ้าสอน19รูปก็จะได้4รูป แล้วก็ตกจะเป็นส่วนใหญ่ อาตมาก็เลยเขียนชื่อทั้งหมดเลย แล้วก็ อธิษฐานกับหลวงปู่ว่า ปีนี้ขอให้นักเรียนทั้ง19รูปสอบได้ ถ้าสอบได้ผมจะซื้อพรมไปถวาย สอบได้หมดเลย19รูป งานเข้าเราแล้วทีนี้ ต้องเดินทางมาสกลนคร ปรากฏว่าอาตมาเอ๊ะเราจะซื้อพรมยังไง ต้องถ้าไม่ดีเราก็ไม่อยากถวาย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยนะ ทำบุญก็ต้องปราณีตนะ มีแบงก์ก็ต้องเลือกแบงก์ที่ใหม่ที่สุดถ้าเราทำปราณีตแล้วเราก็จะได้ของที่ปราณีตด้วย ก็เลยมีแขกเข้ามาขายพรมที่วัด เราก็ถามว่า อันนี้ ขายเท่าไหร่ แขกเขาก็บอกว่าขายเจ้าวาดเมื่อกี้ 35,000 โอ้โห มันแพงนะแล้วถ้าขายลูกวัดขายเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าขาย 7,000 แล้วเราก็บอกว่าโอ้โห 7,000 นี่มันเยอะนะ ก็เลยอธิษฐานเรามีตังค์อยู่ 3,500 ก็เลยอธิษฐานกับหลวงปู่ว่า ถ้าเขาให้ผมในราคา 3,000 ผมจะเอา ก็เลยตอบแขกบอกว่า 3,000 เองขายไหม มันบอกว่าบ่ได้หรอกมันขาดทุน ขายไม่ได้ เราก็บอกขายไม่ได้ก็เรื่องของเอง กลับกุฏิงานกลับกุฏิก็เอาไปนึกฮอดหลวงปู่เลย ขันอยากได้เรา 3,000 เลยหลวงปู่ 7,000 ผมไม่เงินเลย ไปถึงกุฏิทำใจร่มๆรอสัก5 นาที ถ้าไม่ได้ก็จะขึ้นกุฏิ บาดแขกยางแบบพกมา ต้องแงงต้องแงงโอ้ได้แล้วหมานเราเลย บอกลดได้ไหม 3,000 อาจารย์ก็จะนี้น้องชายผมขอโทษด้วยมันไม่รู้เรื่อง อาจารย์ให้อาจารย์ ให้ดีๆเท่าไหร่ 6,500 อาจารย์ วันนี้เลยแขก ว้าวบอกว่าเอา 6,500 6,500 แพงไปไม่เอายังไงฉันก็เอา 3,000 แขกมันบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ของราคา 7,000 คุณจะต่อเกินครึ่ง ขายเจ้าว่า 35,000 เมื่อกี้จะมาขายคุณนี่ 3,000 เป็นไปไม่ได้เราก็บอกเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เอา มันแบบเงินการเงินกัน เรามาอธิษฐานหลวงปู่ตลอดนะหลวงปู่ผมต้องได้นะผืนนี้มันสวยนะมันทอลายหน้าหลังพระเจ้าเอิญท่มเปิดเที่ย มันบอกเก็บปูนแค่นั้นนะ ก็เลยทำไปทำมามันบอกหลวงพี่แต่จะไปบอกใครนะเราบอกเออกูก็บอกใครหรอกนะ ได้ 3,000 วันที่นี่งานหนักไปวันไหนวันที่นี่เอาแล้วจะเอาค่ารถที่ไหนไป จะเอาค่ารถที่ไหนไปเราก็ไม่เคยไปก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็ปรากฏว่ามีโยมมาถวายอีกทีโยมมาถวาย10,000ว่าเพราะว่าบ่ได้พ่อหน้าโดน ท่าน ไม่ได้เจอท่านนานนะท่านจะไปไหนบ้างไหมก็บอกเนี่ยจะไปกราบหลวงปู่ขาวบนท่านไว้ที่สกลนคร เขาก็ถวาย10,000ก็พอดีมีเพื่อนท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภออยู่ที่มุกดาหารก็มานอนกับท่านก็ให้ท่านพามาที่วัด ให้ท่านพามาที่วัดเสร็จลงวันนี้ไม่ออก Google นี่ก็บอกในวัดท่านน่ะ ที่วัดป่าคูณธรรมวิปัสสนา มันว่าเด้ปล่อยกระทางเบิ่งเนี่ยบ่มีอย่างเลยเว้ยแม่หัน มันก็ไปเลี้ยวซ้ายอีก500 เมตรเป้าหมายของคุณจะอยู่ทางขวา เลี้ยวไปปั๊บมีแต่ทงหน้าบ่มีอย่างเลย ว้าหรือว่าหลวงปู่ที่โซ่ปฏิหารว่าเลยเพิ่นใหญ่วัดเพิ่นหนีบอกว่าแล้วว่า หลงอยู่3 เที่ย ที่กลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนคอยอธิษฐานหอดเพิ่น อันขั้นหลงอีกเที่ยบ่ไปแล้วก็น้อยกลับ ไปพ่อเพิ่น แล้วเพิ่นสอนจังไดไปว่าเทื่อแรกเลยเนาะครูบาอาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์ กราบเพิ่นเทื่อแรกเพิ่นบอก หน่อยนี่ก็ดีเนาะ หลงมา3 เที่ยก็ยังมาฮอด นี่เป็นจังไดเพิ่นติดกล้องวงจรปิดเนาะ บาดก็เลยเล่าความไปเพิ่นฟังอันนี้ครับผมบนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กับเพิ่นว่าที่เอาพงถวายเลยกำลังยื่นแขนไปถวายเพิ่น เพิ่นบอกว่าอ้าว เสียดายบ่น้อย นี่สอนสุดยอดเลยเจ้าไปว่า ตั้งแต่นั้นไปใส่ตลอดเลยเวลาที่ให้หยังกับไผนี่เจ้าที่ท่านกับเทศเจ้าคิดเด้ เสียดายบ่ คันบ่คันเสียดายเจ้าจะใส่ไม่ออกคันบ่เสียดายแบ่งพันโลดเจ้าจบออกมา แต่ก็เสียดายเจ้าก็ตกใจ เพิ่นถามจังซั่นนั้นเสียดายบ่น้อย ข่อยก็คิดได้บ่มีผู้ใดถามข่อยจังซี่เนาะถวายแล้วเพิ่นก็รับก็ให้พรเนาะผู้อื่นเพิ่นปากหวานเด้ รับแล้วก็ให้พรจังซี่เนาะแต่หลวงปู่ขาวบ่แม่นรับแล้วเสียดายบ่น้อย ข่อยคิดโอ้บ่เสียดายครับหลวงพ่อ คันบ่เสียดายเฮาก็สิรับดอกเพิ่นว่า ตั้งแต่นั้นข่อยใส่ตลอด ถึงแม้ข่อยสิบ่เป็นลูกที่อยู่ใกล้ชิด แต่ว่าข่อยก็เอาคำสอนเพิ่นใส่ตลอดเวลาเฮาสิทานหยังเฮาก็ ถามเจ้าของว่าเสียดายบ่ เจ้าสะสมบุญทั้งร่างกายด้วยนะแต่ว่ามันไปหอนจิตใจเจ้าเด้ว่าเสียดายบ่ หลวงปู่เพิ่นว่าเวลามีคนมาชวนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจังข้าเจ้าขายของกับเฮาเดินทางไปเนี่ยเพิ่นว่า อันซื้อของจักแหน่จักน้อยเขาก็ซื้อไปพกไว้ในรถเอากิน บัดคนมาชวนเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน สร้างพระแน่ไม่ออกเพิ่นว่าโอ้บ่ดอกขน้อยบ่มีเงินเพิ่นว่าเอานี่ คันให้บุญแล้วบ่เอาก็ได้บาปส่ำนั้น เจ้าฟังดีๆได้ไม่ออกประโยคนี้ลึกซึ้งเด้ คันชวนเฮ็ดบุญแล้วบ่เฮ็ดก็ได้บาปส่ำนั้นแหละ คือว่า คันจิตดวงใดมันบ่เป็นกุศลมันก็เป็นอกุศลส่ำนั้นแหละมันมีตรงกันข้ามเด้ มีดำกับขาวมียาวก็มีสั้นเจ้าบ่มีกลางๆเด้ คันเพิ่นชวนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วเจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็เป็นคนขี้ถี่เด้ เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้คือการทำทางร่างกาย เราสั่งสมบุญของเราทางร่างกายไปได้เรื่อยๆบัดทางวาจาก็คือกัน มันก็สำคัญเช่นกัน บัดข่อยก็จำเพิ่นมาเว้าได้นี่ เพิ่นบ่เว้าเองเพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเองเพิ่นฮู้นิสัยเพิ่นอยู่ เว้าโดน เจ้าบ่ได้สวดจักเทื่อ แต่ข่อยเว้านี่บ่โดนไปออกข่อยเบิ่งนาฬิกาอยู่ ข่อยเว้า20นาทีข่อยก็แล้วแล้วแหละ เพราะว่าเขาเจ้าปิดกันเทศกันเบิดแล้วแม่นบ่ ก็แล้วส่ำนั้นตัวมันได้แล้วตัวเด้อ เวลาข่อยอยู่กรุงเทพนี่มันยากตรงนี้ เวลาข่อยอยู่กรุงเทพโยมมานิมนต์ข่อยว่ามีงานที่ข่อยบ่ไปดิ 2-3 งานเด้อ 1งานฟรีข่อยบ่ไป งานนั้น บ่ต้องมานิมนต์ข่อย งานฟรีนานๆก็จะไปที แต่ว่าคันมันดีๆกับมาดูอยู่ดอกว่า เพราะฉะนั้นนี่ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดบุญของเฮาไปเรื่อยๆการภาวนาก็คือกัน ข่อยได้จากหลวงปู่หลายๆข่อยว่าข่อยมาแต่ละเที่ย 6-7 ปีข่อยมาเด้แต่ข่อยมานี่ เพิ่นก็เป็นพ่อเนาะเพิ่นก็สิเห็นจิตลูกเจ้าของว่ามันไปฮอดไสแล้ว เพิ่นก็สิมีคำสอนเฮาก็จำเนี่ยมีหน้าที่จำนี่บัดนี้ข่อยก็ได้แนวจำว่า ดีเนาะ เจ้าใส่อยู่บ่ตอนนี้ ใส่อยู่บ่ต้องใส่เด้ ดีเนาะ อันที่จริงนี่เฮาสิมาฟังเฉพาะคำที่เฮามักฟังบ่ได้ดอก มื้อใดที่เจ้าใช้ชีวิตโดยเจ้าคิดว่ามื้อนี้ข่อยต้องมาฟังเทศน์ม่วนๆพระม่วนๆข่อยจังสิฟังได้อันนั้นเจ้าบ่แม่นผู้ปฏิบัติธรรม แต่ข้าเจ้าว่างจิตมาก มื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา อันใดที่เกิดขึ้นระหว่างนี้ข่อยเฮ็ดถวายพระพุทธเจ้าเบิด เบิ่งอารมณ์เจ้าของ นั่นแหละเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเด้ เพราะนั่นนี่ผู้ที่แสดงธรรมนี่เพิ่นว่าเป็นเหมือนคนที่เขย่าผลพุทรา ข่อยก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนตามสติปัญญาของข่อย เขย่าผลพุทราลงมา มันก็มีที่สุกแน่บ่สุกแน่เหลืองแน่เน่าแน่ก็มี บาดที่นี่ผู้ใดล่ะเป็นได้รับประโยชน์เจ้าแหละไม่ออกก็ออกทั้งหลาย เจ้าก็ต้องเก็บไป อันไหนมันดีมีประโยชน์เจ้าก็เก็บไปก็เป็นคุณกับเจ้าเอง บาดที่นี่เฮาอย่าว่าแต่ว่า ของเรานี่มันต้องฝึก บุญทั้งหลายนี่ต้องฝึก เขาเล่าให้ฟังว่า มีอยู่บ้านหนึ่ง ภรรยานี่เป็นคนชอบทำบุญสุนทาน แต่ว่าสามีนี่ ชอบไปหาปลา สามีก็ไม่สบาย ภรรยาก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าคุณตอนนี้คุณไม่สบาย ให้คุณภาวนาไว้นะพุทโธพุทโธพุทโธ บาดผัวมันบ่ได้ฝึกเด้บัดนี้ พอเมียบอกว่าพุทโธพุทโธพุทโธมันเฝ้าตอบเลยชะโดชะโดชะโด มันบ่รู้จักพุทโธ มันบ่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาวมันบ่เคยฝึก อันนี้เฮาฝึกแล้วจิตเฮาก็สิบันทึกไม่มีอะไรที่จิตดวงนี้ไม่บันทึก ยามใดที่เรารู้ว่าจิตเราคิดอกุศล ยามนั้นเราได้สร้างกุศลมหาศาล นี่ เจ้าสิว่ามื้อนี้ค่อยเว้าบ่ได้เรื่องบ่ได้เด้นี่คำนี้ประโยคนี้สุดยอดที่สุดเด้นี่ เจ้าลองฟังในใจแล้ว ยามใดที่เรารู้ว่าจิตเราคิดอกุศล ยามนั้นเราได้สร้างกุศล อย่างมหาศาล ข้อยก็คิดได้ตะกี้นี่แหละก็เลยเว้าไว้ แม่นบ่จะว่า เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่า เราเป็นคนที่งี่เง่าที่สุดเลย เราเป็นคนที่ไปที่ไหนใครก็รำคาญ ถ้าเราเห็นอย่างนั้นได้เราได้สร้างกุศลเลยเพราะว่าเราได้เห็นตัวเองแล้วเราก็ได้พัฒนา เราต้อง ระวังหูของเราอย่าไปเฝ้าปากคนอื่น ท่านพูดอย่างนั้นท่านสอนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญของพวกเราในวันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา แม้แต่ ฝ่ายคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรท่านก็คอยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดิบอย่างดี ท่านทั้งหลายเองก็เหมือนกัน
มีถุงหน่อยบ่
เมื่อมาแล้วอย่างที่บอกในเบื้องต้นว่า
มีถุงหน่อยบ่
ถุงมีแต่ถุง
ใช้ชีวิตนั้น
ถุงใส่
อย่าไปคิดอะไรให้มันมาก
ถุงใส่ ใส่เงินเหรียญ
จุดเริ่มต้นของความสุขก็คือ
แต่มันแตกขนาดตัว
การที่เรามายอมรับความจริงว่าความทุกข์นั้นมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง การที่เราจะมีความสุขได้นั้น เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่า ความทุกข์มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิต มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต คิดได้สำนีสบายใจ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสสอนเอาไว้ว่าในโลกนี้ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีนินทาแล้วก็มีสรรเสริญ
ไปเราไปมายัง
เมื่อย้ายบ้านขนทรัพย์ไปได้ครบ
บวงสรวงตัว
ก็จบเดี๋ยวนายก
พอย้ายภพทรัพย์สินก็บินหนี มีแต่บุญและบาปคาบติดตัว ยังไม่สายหาธรรมมาค้ำใจ เราย้ายบ้านย้ายช่องขนไปได้ แต่ว่าถ้าย้ายภพย้ายชาติ เราก็ต้องมีแค่บุญและก็กุศลเท่านั้น ที่จะพาเราไปได้ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย สรุปความว่า 20 นาทีแล้วได้นี่ก็สรุปเลยเด้ สรุปความว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา หากเรานับถือใครคนใดคนหนึ่ง มาก ที่สุด เราก็จะต้องน้อมรับในโอวาทของคนคนนั้น อย่างเช่น เรานับถือพระพุทธเจ้ามากที่สุด เราก็ต้องเชื่อในคำสอนของพระองค์ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ว่าการที่เราจะหยั่งไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ก็ยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นที่พึ่ง ดังอาตมาในวันนี้ คนหลายคนถามว่าเอารีบไปธุระไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่รีบไป อาตมาบอกว่าเราเป็นลูก พ่อแม่ท่านใช้ ก็ต้องทำ อาตมาไม่เถียงสักคำ ท่านบอกว่าอยู่ต่อเด้อ ก็อยู่ต่อ แต่บัดเพิ่นให้กลับตอนใดนี่แหละ ข้อยก็ยังสงสัยอยู่ แต่ข้อยก็ภาวนาอยู่ดอก ดีเนาะ ก็ดี ก็ได้เบิ่งได้เห็นอันนั้นอันนี้ เพราะฉะนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งว่า ทุกวันนี้นี่มันน่ากลัวมากนะ น่ากลัวตรงไหน ทุกคนอยากจะเป็นคนพิเศษ อยากจะเป็นนักปฏิบัติธรรม อยากจะเป็นนักบรรยายธรรม ก็เลยวางตัวเข้มขึง ยะกะหุ่นยนต์ มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังหลงทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราการฝึกการปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วมันจำเป็นต่อมาก็คือว่าเราจำเป็นว่าเราต้องนอบน้อมท่านทั้งกายและจิตใจ แล้วเราก็ไม่หวั่นไหวด้วย เราไม่หวั่นไหวเขาให้ทำอะไรก็ทำ ทำไปตามสติปัญญาของเรา และเราก็ดูจิตดูใจของเราว่าระหว่างที่เราทำนั้นเราไม่ได้คิดที่จะเบียดเบียนผู้ใดเลยเราไม่ได้คิดที่จะอาฆาตพยาบาทผู้ใดเลย เมื่อเราคิดได้อย่างนี้เราก็ทำได้เราก็มีความสุขมีความสบายดี และก็สรุปไว้เป็นคำที่ท่านที่ได้พูดเมื่อกี้ว่าอยากจะฝากให้ท่านท่องจำเอาไว้นั่นแหละว่า ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราต้องจำไว้ในชีวิตเราเลยว่า เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ ว่าความทุกข์หรือว่าความผิดหวังความไม่สมหวังที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ของเรานั้น มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตมันไม่ได้เป็นทั้งหมดของชีวิต เนาะเพราะฉะนั้น ท้ายที่สุด เทศนาประโยสาเน ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ขอพระรัตนตรัยเป็นฉัตรกั้นให้ทุกท่านพินโยสโมสร นิราชทุกข์นิราชโรคสถาพรเกียรติขจรเรืองยศหมดทุกคน แม้ท่านหวังสิ่งใดในดวงจิตจงสำฤทธิ์ด้วยผลบุญคุณกุศล แม้หมู่มารผ่านมาจลาจล จงผ่านพ้นประสบสุขทุกคนนา รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาเห็นว่าสมสมัยได้เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้
สาธุ สา ธุ สา ธุ กายเยนวาจา